มีซาวไหมคะ รักไม่ใช่ ดู เมื่อเปล่าแต่คุณพ่อคุณแม่ใช่หรอ ดังแสงอาทิตย์ส่องแอมมาเองค่ะ รักไม่ใช่ บอกเลยว่าอายุเท่าไหร่นี่นะคะ
นี่ไม่แก่ร้องไม่ได้นะ
แม้ที่เพลงนี้ร้องแน่นเชียว เมื่อกี้รักกันแน่นแบบมา เดี๋ยวกับฉัน ร้องยังไง
เธอก็ต้องดูวัยนิดนึง
อ่ะ
ต้องคนวัยเดียวกันเท่านั้นถึงจะร้องได้นะคะ ก็ ดีใจทุกปีที่ได้มาร่วมงานกับ BN แล้วก็แม่ๆทุกท่านนะคะ ก็อย่างที่ทราบกันคือครูปุ้มอ่ะจริงๆแล้ว ถ้าใครที่รู้จักกันเนี่ยจะเห็นเลยว่าแบบไม่เคยไปร่วมงานกับศิลปิน AF ปีไหนๆมากเท่านี้มาก่อน
จริง จริง เป็นไง
ค่ะ นี่เป็นสองคนแรกแล้วก็คงเป็นสองคนสุดท้ายที่จะมาร่วมงานด้วย เพราะว่าเขาไม่จ้างแล้ว
บ้าเมา
ก็อย่างที่บอกนะคะ ดีใจมากนะคะ แล้วก็หวังว่าแม่ๆทุกๆท่านนะคะ จะรักน้องทั้งสองคนตลอดไปนะคะ จนกว่าน้องจะแต่งงานใช่ไหมคะ แต่งงานกันนะ ไม่แต่งกับคนอื่นนะลูก ค่ะ รับปากแล้วนะคะ
อย่ามาหน้าแดง
ค่ะ ก็หวังว่าเราจะได้มาเจอกันอีกในปีต่อๆไปนะคะ วันนี้ก็ขอให้ BrightAF9 นะคะ ประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะ ต่อจากนี้ไปก็ขอให้มีงานเยอะๆๆๆๆงานกุศลขอให้มีน้อยๆ ฮะ
เยอะๆเยอะ
งานกุศลก็เยอะ งานจ้างก็เยอะ เงินไหลมาเทมานะคะ
ๆ ครับ
แล้วก็ขอให้เป็นที่รักของแม่ๆ แล้วก็แฟนคลับ แล้วก็ประชาชน ทั่วๆไปตลอดไปค่ะ
เหมือนกัน เป็นคำอวยพรจาก ฝั่งแม่นะคะ ต่อไปมาฝั่งพ่อบ้าง พ่อเหรอแน่ใจ ยังคิดอยู่เหมือนกัน ไว้มา ก็ดีใจนะครับวันนี้ก็เป็นวันดีเป็นสีวันเป็นวันสำคัญที่สองคนนี้
อันนี้มัคคทายกแล้วแบบ
ได้ร่วมกันเป็นเพื่อนรักกันนะครับเข้าสู่ปีที่3แล้วนะครับใช่ไหมครับ3ไม่ ครบรอบ3ปีก้าวเข้าสู่ปีที่ นะครับปีที่ 4ต้องสีกันแล้วเนาะเฮ้ยไม่ใช่ ปีที่ 4ให้ก็จะบอกว่าตั้งแต่วันแรกนะครับที่ได้เจอเขาทั้งสองคนนะครับ ได้ร่วมสอนกับครูปุ้มด้วยนะครับใน AF9 มีความสุขมากเด็กทั้งสองคนมีพลังงานดี นะฮะ ผมสัมผัสอะไรหลายๆอย่างไม่ใช่ว่าเด็กทุกคนไม่ดีนะแต่เรามีความรู้สึกว่าสองคนนี้เขามีความจริงใจ ไม่นั้นไม่ลากกันมาจนถึงวันนี้หรอก อ้าวขำอะไร
จริงใจแล้วก็ขยันเนาะ
เป็นคนที่มีความจริงใจ จากการพูดการจาความคิด นะครับแม้แต่การพูดมันยังทองแดงกันถึงวันนี้ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรเลย
นะ สิ่งหนึ่งที่เราประทับใจน้องทั้งสองคนก็คือ เจอกันวันแรกเป็นยังไงวันนี้ก็ยังเป็นเหมือนเดิมยังน่ารักเหมือนเดิมนะคะ
ใช่ ใช่นะครับมันเลยเป็นพลังงานดีๆให้เราทั้งสองคนนะครับว่า อย่างน้อยเราทำอะไรไปเราสอนไปมันไม่ได้สอนแล้วหายไปเลย ทุกๆอย่างไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องการร้องเพลง การใช้ชีวิตทุกๆอย่างเลยนะครับและทั้งสองคนเขาเป็นเด็กคิดดีคิดบวกนะครับ ยังไงต้องขอบคุณแม่ๆทุกคนด้วยนะครับที่ คอยอยู่ support เขาทั้งสองนะครับและเป็นแฟนคลับเขาที่หนาแน่นมากสำหรับ BN นะผมพูดได้เลยว่า เป็นแม่ๆที่แน่นมากจริงๆแน่นทั้งตัวเลยนะฮะ มาเต็มมาทุกงาน แน่นมากนะครับ แล้วก็ <laughs> ไม่เป็นไร ขำออกนอกหน้านอกตาแล้วแก ก็ ขอให้เป็นอย่างนี้ต่อไปตราบนานเท่านานนะครับให้ความสัมพันธ์อย่างนี้การที่เรารักกันอย่างนี้นะครับและส่งเสริมเด็กทั้งสองคนนี้ไปตราบนานเท่านานผมเชื่อได้ว่าเขาจะเป็นเพื่อนที่รักต่อกัน ตราบนานเท่านานนะครับขอบคุณทุกท่านมากๆสุดท้ายมีงานอะไร งานบุญชวนสองคนด้วย ครูปุ้มก็ว่างครูกองก็ว่างเดี๋ยวจะเคลียร์คิวให้นะครับว่าจริงๆวันนี้ทั้งสองคนบอกแล้วว่าเราไม่ว่างแต่อีกวันนี้ไปจนถึงปีหน้าเราว่างเราก็เลยเคลียร์ เราแค่สลับคิวแค่นั้นเองนะครับเรื่องงานบุญงานกุศลอะไรบอกงานจ้างมาก็ดีนะคะงานฟรีเราก็ไปนะคะขอให้บอกนะครับอยากร่วมทำบุญกับเด็กทั้งสองคนนี้เพราะว่าผมเชื่อได้ว่า ความดีตรงนี้ยังอยู่กับทุกๆท่านและอยู่กับน้องไปตราบนานเท่านานทำให้ทั้งสองคนประสบความสำเร็จแน่นอนนะครับขอบพระคุณทุกท่านมากครับ
ค่ะ
ฝากไว้อีกเรื่องยัง
ก็
ฝากไว้อีกเรื่องครับ วันที่ 8 พฤศจิกายนนะครับผมจะร่วมทำบุญกับศาลพระพิฆเนศนะครับหลายๆท่านได้ติดตามใช่ไหมครับใน IG นะครับเดี๋ยวเด็กทั้งสองคนก็จะไปร่วมงานด้วย บังคับไฟบังคับ ให้ไปร้องเพลงถวายแด่เทพนะครับแด่องค์พระพิฆเนศที่ศาลพระพิฆเนศนะครับจะได้ถือเป็นร่วมบุญด้วยกันแม่แม่ท่านใดว่างเรียนเชิญนะครับแต่จริงๆอยากให้ไปขนกันไปอย่างเงี้ยได้ไหม ได้ไหมคะ กราบอนุโมทนาบุญล่วงหน้าค่ะขอบคุณมากมากครับ โอเคแค่นี้ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณครู